วิทยาลัยเทคโนโลยีภาคตะวันออก E.TECH ได้ร่วมกับบริษัทไทยยามาฮ่ามอเตอร์จำกัด และบริษัทต่อพนัสยานยนต์ 2011 จำกัด ได้จัดกิจกรรม Yamaha Technology Campus Tour 2012 ขึ้น ที่วิทยาลัย E.TECH เมื่อวันที่ 26 มิถุนายน 2555 ที่ผ่านมา ซึ่งกิจกรรมนี้ได้จัดขึ้นเพื่อเป็นการเพิ่มทักษะให้กับนักศึกษา ในด้านการนำเสนอ การแสดงออกต่อหน้าสาธารณชน และการพัฒนาด้านการเรียนรู้เทคโนโลยีใหม่ๆ โดยจะมีการจัดกิจกรรมในรูปแบบของการเดินสาย ที่มุ่งเน้นไปยังกลุ่มสถานศึกษาระดับเทคนิค และอาชีวศึกษา จำนวน 28 สถาบันการศึกษาทั่วประเทศ โดยภายในงานได้มีการจัดกิจกรรมต่างๆ มากมาย ทั้งการเปิดตัว Yamaha TTX ซึ่งเป็นรถจักรยานยนต์รุ่นใหม่ของ Yamaha ที่นำสุดยอดเทคโนโลยีมาประกอบเข้าด้วยกัน การเล่นเกมแจกรางวัล และการแข่งขัน Yamaha TTX Technology Presentation Contest 2012 และปิดท้ายด้วยฟรีคอนเสิร์ตจากกลุ่มศิลปินวง Silly Fools ที่มาเพิ่มความสนุกสนานให้กับนักศึกษา E.TECH อีกด้วย
ได้โปรดจงอย่าไป จะรู้ว่าฉันนั้นไม่ได้ ที่จะไม่ดูหัวใจใจดูแต่อย่ามาชี้ใจมันมากไปมันจะเป็นบ้าเรื่องเล็กจะกลายเป็นเรื่องใหญ่ หากเปรียบเป็นฉันเธอที่ความหมาย